สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สวนเป็ดน้ำแอนปลาวาฬนะคะ วันนี้เราตั้งโปรแกรมไว้นะคะ ว่าเราจะเอา ของที่เรา ผลไม้นะคะ ที่เราซื้อมาจากคลองตลาดคลอง15นะคะ ตลาดต้นไม้ คลอง15นะคะ เราก็จะ เอาไปปลูกไว้ด้านหลังนะ ว่าเดี๋ยวมีต้นอะไรเดี๋ยว มาดูกันนะคะ นี่ ส่วนตอนนี้นะคะ บวบนี่เรากินได้ประมาณเกือบ10ลูกไปแล้วนะคะ นี่ ออกมาอีกแล้ว อิวนะ เดี๋ยวว่า ในคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวเราก็จะทำตัวนั่งร้านเหรอให้มันนี่นะคะ มันก็ห้อยอยู่ บวบนี่ปลูกก็ ง่ายอยู่นะคะ มันออกได้เรื่อยๆอยู่อะค่ะ นี่2อันนะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมารอกินเนาะ นี่ก็มีพริก มีมะเขือ นี่อันนี้ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ อันนี้คือหญ้านะคะอ๋อไม่ใช่ ได้อีกแค่2อันนะคะ ส่วนอันนี้มะเขือนะคะ เราก็ออร์แกนิกล้วนๆเลยนะ เราทำเองกินเองนะคะ นี่ กำลังออกดอกอยู่เพราะเพิ่งเก็บไปนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นช่วงด้านหลังคลองนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงนะคะ ของเรา2ต้นนะคะ เขียวเสวยกับ น้ำดอกไม้เบอร์4นะคะ ส่วนนี้เริ่มขึ้นแล้ว นะคะ เป็นขนุนทองประเสริฐนะคะ ที่เราลงกันไว้เนาะ และนี่นะคะ จุดไฮไลท์ของเราคือต้นทุเรียนหมอนทองนะปราบเซียนเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ ขอเป็น กำลังใจให้น้องต้นทุเรียนหมอนทองด้วยนะคะ คุณยายก็พาทีมงานเพื่อนของคุณยายนะคะ ที่ มือปลูกต้นไม้นะคะ มาปลูกให้โดยเฉพาะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเขาเรียกว่าอะไร วงเหรอ วงกว้างของมันน่าจะประมาณ3นิ้วนะคะ โตอยู่นะ แต่ก็เราก็จะ ทำให้ดีที่สุดนะ เพราะว่าโหทุเรียนนี่เราตายไปแล้ว5ต้นนะคะ ต้นประมาณเท่าศอก หมายถึงความสูงนะคะ สูงประมาณ50เซนนะคะ ก็จะเป็นลำต้นแบบเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เท่านิ้วก้อยเนี่ยมันตายไปแล้วค่ะ มันไม่รอดนะคะ คุณยายเลยจัดชุดใหญ่ต้นใหญ่ไฟกระพริบมาเลยนะคะ3ต้น นะคะ นางก็ตั้งชื่อของนางไว้เรียบร้อยแล้วว่าอันนี้ ต้นหมอนทองคุณยาย หมอนทอง เป็ดน้ำ นะคะ แล้วก็อันนู้นไกลต้นกล้วยนะคะ หมอนทองปลาวาฬนะคะ เดี๋ยวดูกันนะว่าเราจะ รอดหรือเปล่านะคะ แม่ขอให้หนูรอดนะลูก ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นอะไรกล้วยหอมทองนะคะ ของ ป้าเจมให้มานะ อันนี้ก็ใบยอนะคะ ลำต้นก็ใหญ่แล้วนะ กว่าจะปลูกได้เนาะ ส่วนนี้เป็นต้น ที่พี่ตีซื้อมานะ เดี๋ยวตอนปลูกเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ขนุนนะคะนี่ เราก็ไม่ได้เป็นเกษตรกรแบบ อาชีพเนาะเราก็พยายามจะ ปลูกให้ได้มากที่สุดเนาะเพราะว่า ให้เพื่อให้น้อง pednumplawan นะคะ โตขึ้นมาเขาก็จะได้มีต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ กล้วยนั่นน่าจะจวนและจวนและจวนหลายจวนแล้วนะคะ กล้วยของเรา อันนี้เราก็มีกล้วยไข่ด้วยนะคะ ตอนแรกคุณแม่ก็คิดว่า กล้วยไข่นี่จะไม่รอดนะคะ ไปมานี่รอดแล้วนะ แล้วก็แตกหน่อมาแล้ว ตอนแรกตายหายไปหมดแล้วนะคะ แล้วมันก็อยู่ดีมันก็พุ่งขึ้นมาเองนะคะ แต่แม่ก็หวังว่านี่ต้นนี้ นะคะ ต้นอะไรอ่ะ กล้วยที่มันเป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็ตายไปแล้วนะคะ แต่ก็หวังว่าจะแตกหน่อขึ้นมาได้นะลูกนะ นี่มะพร้าวน้ำหอมนะคะ นี่ ส่วนอันนี้อะไรนะมะนาวคาเวียร์นะคะ ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นะคะ กระพงกระเพราเราก็ปลูก ทุกอย่างเอาไว้ทานเองนะคะเขาเรียกถึงเรียกว่า เป็นบ้านสวนดีกว่า เพราะว่าแบบ เราก็ค่อยๆปลูกไม่เน้นแบบจำนวนนะคะ เน้นความสุขเนาะดูนี่ คลองนะคะ นี่ คลองชาวบ้านก็ทำนานะคะ ก็สูบน้ำ ไปใช้ในนาเนาะ เดี๋ยววันนี้เราก็สูบน้ำเหมือนกันเอามารดน้ำต้นไม้นะคะ นี่นะคะ ก็มีอะไร อ๋อ แม่ปลูกต้นมะพร้าวกะทิด้วยนะ นี่เดี๋ยววันนี้ว่าอยู่ว่าเราจะ ตัด ใบโหระพานะคะ ไปทำแกงนะคะ ก็ยิ่งตัดมันน่าจะยิ่งแตกนะคะ ดูเบิ้งใหญ่มาก มะละกอนะคะ ต้นมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็มีฝรั่งกิมจูนิดนึง นี่นะคะ ฝรั่งกิมจูของเรา เราได้กินไปประมาณสัก 4-5 ลูกแล้วนะคะ ลูกเท่ากำปั้นนี่ เห็นไหม เม็ดมัน ก็เริ่มออกอีกนะ เห็นไหมคะนี่ เดี๋ยวเราดูนะว่าเขาจะ ได้กิน น่าว่าน่าจะอีกสักประมาณ 2-3 เดือนถึงจะได้กินนะคะ เม็ดติ่งนิดนึงนะเห็นไหมคะ ติ่งอยู่ไหนนะ อันนี้นี่ติ่ง ติ่งนะครับ เสียงสูบน้ำนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบของเราเนาะ นี่เราจะบอกว่า ต้น ชะอมเรานะคะ ก็โตแล้วเนาะดูสิโอ้โห ก็เด็ดไปทำ ผัดสามเหม็นอยู่นะคะนี่ ปลายยอดอ่อนๆเลยนะยิ่งตัดมันก็จะยิ่งแตกนะคะนี่ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะว่าวันนี้เราจะปลูกได้กี่ต้นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะสูบน้ำนะคะขึ้นมาเนาะ เนื่องจากว่าโซลาร์เซลล์เรา ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ เราก็เลยต้องสูบน้ำ จากเครื่องสูบน้ำของเรานะคะแต่ว่าเราใช้ไปหลายรอบแล้วเราก็โอ้โหดำอยู่เนาะ เราก็เลย ต้อง เอาไว้ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไอ้ตัวน้ำมันเครื่องนะคะโอ้โหมันก็ใช้ไอ้นี่อยู่เนาะ เปลี่ยนก่อนนะคะแล้วก็สูบน้ำรดน้ำต้นไม้กันนะคะ เดี๋ยวก่อนปลูกนะคะเราเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าต้นกระเฉดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะต้นนี้ มันแผ่กิ่งก้านอาณาจักรมาเยอะมากนะคะ เราก็ขอคืนพื้นที่นิดนึงนะคะนี่ มันก็จะมี ต้นตอมันนะคะเราก็ต้องดึงออกมานะคะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่กันก่อน วันนี้ก็ อากาศดีนะคะ แดดมาบ้างประปรายนะคะนี่ เดี๋ยวต่อจากฝรั่งนะคะเราก็ ปลูกฝรั่งริมซ้ายริมขวานะคะนี่ ซื้อมาอีก2ต้นนะคะ ดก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 นะจ๊ะ นี่ฝรั่งกิมจูเอ๊ะหรือฝรั่งกิมจูหรือฝรั่ง อ๋อฝรั่งแดง1แล้วก็กิมจู1นะคะ อันนี้คือฝรั่งแดงก่อนจบนะคะก็โรย ขุยมะพร้าวนะคะแล้วก็แกลบนิดนึงเนาะ แล้วแต่สูตรนะคะของใครของมันเนาะไม่ตายตัวค่ะนี่นะคะก็เป็นฝรั่งกิมจูอีก1ต้นนะคะ นี่ฝนน่าจะตกแหละ นี่เอา ขุยกับแกลบนะคะผสมกันเนาะ แล้วก็ดินโรยไปนะคะกิมจูของเราอีก1ต้นนะคะ แล้วโปะโรย โปะโรยสลับกันไปนะคะแล้วก็ข้างบนสุดก็เป็น ขุยมะพร้าวนะคะเวลารดน้ำมันจะได้อุ้มความชื้นนิดนึงนะคะอุ้มน้ำนิดนึง วันนี้วันดีนะคะและแล้วฝนก็ตกลงมานะคะแม่เก็บเครื่องสูบน้ำทันทีเลยนะคะนี่ มันชอบตกแบบ เนี่ยเห็นไหมคะเปียกนิดนึงเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปหายไปตกแบบนี้เพื่ออะไร ไม่ดินไม่ถึงจะเปียกเลยนะคะ นี่ โอ้โห เรานึกถึงวันแรกนะคะที่เรา ปลูก ต้นไม้จนผ่านไปปี2ปีแล้วเนาะจะ2ปีแล้ว มันก็มีต้นไม้ให้ได้ชื่นใจนะคะนี่คือความภูมิใจของเรานะคะ เราก็ไม่ได้ จ้างคนสวนหรืออะไรนะคะพอดีทำกับ พี่ตี2คนนะคะพี่ตีเป็นพี่เลี้ยงของประวานนะคะ น้องไปโรงเรียนแล้วก็เลยชวนกันมาปลูกต้นไม้นะคะทำได้เท่าที่เรา ไหวนะครับ เสร็จไปแล้วนะคะชมพู่ ทับทิมนะคะสีแดงนะคะเราก็ลองปลูกดูนะ อันนี้นะคะก็ลงไปนะคะนี่ขุดหลุมใหญ่นิดนึงนะคะคือ ต้นละมุดนะคะ ปลูกเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราต้องเอาป้ายชื่อมาแปะแล้วเพราะเดี๋ยว หลายต้นเดี๋ยวแบบจำชื่อไม่ได้นะคะ ต้นละมุดนะคะ อันนี้นะคะอีกหนึ่งต้นนะคะคือต้นมะไฟนะคะ ต้นมะไฟของเรานะคะเสร็จไปแล้วอีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นมะไฟนี่มันมีรสชาติยังไงคะพี่เต
ต้นมะไฟเหรอคะก็เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยว เปรี้ยวอมหวานนะคะนี่มีอะไรนะ
ก็แล้วแต่พันธุ์อ่ะ
นี่มี
มันจะมีเปรี้ยวหวานกับหวานเลยกับ
ก้านออกมานะคะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะมันจะเปรี้ยวหรือหวาน หรืออมเปรี้ยวอมหวานสักรสหนึ่งนะคะ
หวาน
อีกต้นหนึ่งนะคะเป็นต้น เงาะโรงเรียนนะคะนี่ ตัวไวๆลูกดกๆนะจ๊ะลองดูนะว่ามันจะ ออก ผลมาเป็นยังไงนะคะ เงาะโรงเรียน อันนี้นะคะเดี๋ยวเราตัดโหระพานะคะไปทำแกงอะไรหรือผัดมะเขือหรืออะไรเดี๋ยว คอยติดตามในวิดีโอคลิปสั้นของคุณแม่นะคะ นี่เดี๋ยวเราทำแกงอะไรกินดี เดี๋ยวลองดูนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวเราตัดกะเพราไปด้วยนะคะเอาไปให้พี่ทิพย์นะคะพี่ทิพย์เป็น อยู่หน้าวัดสามงามนะคะเขาก็จะผัดกะเพราอะไรอย่างนี้เนาะ นี่กะเพราใบแดงด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวแบ่งๆกันนะคะ อันนี้นะคะ กะเพรานะคะ พี่ทิพย์คงบอกเด็ดให้ด้วยนะจะดีมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะว่าเราจะทำอะไรเอาไปให้พี่ทิพย์กันนี่นะคะเดี๋ยวเรา
หาให้รวยไปเลยพี่ทิพย์
ให้รวยไปเลยค่ะกะเพรา นะคะ เราก็ ห่อใบตองเนาะเพื่อความสวยงามนิดนึง
สวยมาก
ก็ได้ <laughs> สวยเหมือนคนทำเลย นะคะก็ได้ เอาไปเลย
สวยจริงๆ
ดู นี่ก็เอาใบตองมาจากต้นของเรานะเรา ก่อนกลับนะคะเดี๋ยวเราเด็ด ชะอมกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตำน้ำพริกกะปิดีกว่า ระวังหนามนะลูก อันนี้นะคะผลิตภัณฑ์จากสวนเรานะนี่โอ้โห นี่ห่ออย่างดีนะคะเดี๋ยวเราเอาไปให้ พี่ทิพย์นะคะแล้วก็ร้านอาหารในโรงเรียนของ pednumplawan นะคะ แล้วก็พี่ทิพย์3คน3เซตนะคะมีกะเพราแล้วก็โหระพานะคะดูห่อ น่ารักอ่ะ